กินไก่กูไปไหนเนาะ
เออแย่งกินทำไมไม่ได้
ไอ้โนไม่เข้าอ่ะ
กูกำลังจะเข้า
โอเค
ที่เรา โหลดนิ่งที่เป็นวงกลมอยากจะร้องเพลงวงกลมของกูชมพูฟอร์ด
โบราณมากอุ้ยธันวา
เออวันนี้กูเจอนี่มันชื่อชื่อคนที่ได้ อะไรนะเกมจียูหวยได้รับได้รับการเข้าที่
ไม่ หรอ
อ๋อเหรอ
รายการส่วนประกอบ
ที่นี่ที่ห้องวันนี้คนแน่นแน่นเวอร์
ลองเก็บของเลย
ไปอยู่ห้อง
เตียงแน่น ไม่พี่
ห้องยี่สิบห้า
ไป
วันนี้ทำเตียงหมดแล้ว
อุ้ยเจี๊ยบมันใครอ่ะใครเล่นเจี๊ยบ อุ้ยใครตัวใหม่อ่ะ
โอ้
อีไวจิมิได้แล้วค่ะกูว่าดีถึงว่า เอ้าทำไมใช้เลเวลหนึ่งอ่ะอ้วน
เ
ก็อยากลองเล่นดูเฉยๆไม่
เยอะมาก
ฉันได้แค่ตัวนี้แหละ
แบบ
ที่เกียจอัพใครมีอัพล่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเนาะมันน้อยเกินอ่ะอุ้ย
พลังรวยมาแล้วค่ะพลังรวยทรงสิทธิ์สถิตอยู่กับฉัน
อีเจี๊ยบฆ่ายากอะเนี่ย
เมื่อวานเพิ่งเล่น
แม่ง อีเจี๊ยบไม่ฆ่ายาก
ฝากถูตามห้องหน่อยดิไม่ถูเลย ยี่สิบสองยี่สิบสี่ต้องถูว่า
อื้อหือหมีลูกตาค่ะ
ไปหวานแล้ว
ก็เหมือนก็เลยเริ่มเห็น
หมีลูกตาค่ะนกรัวโอ้กูคนที่สี่เหรอเนี่ย
จริงๆกูจะออก
เฮ้ยทำไมเป็นอุ้ยอ๋อ เบิ้ลออกนี่เองมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ
ก็ได้สามเอ็ดก็ได้แต่ก็หนาวเลยนะ
นางจะไปบินค่ะ
เหลือยี่สิบห้า
นกแล้วอ๋อมันมีธงในตัวใช่ไหม
แอร์
อย่าเพิ่งฆ่ากูนะ อุ้ยดอก
อ๋อหรือว่า
มีธงธงยังไม่ขึ้น
เอา
ทำห้องสามเอ็ดแล้วขายห้องสามเอ็ดแทน
ธงกี่เปอร์เซ็นต์วะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ๋อวันนี้ไม่มีใครนอนเลยห้องสามเอ็ด
มี
นอนแล้ว
เอาไง
ห้องสามเอ็ดนอนได้ลง
สิบสอง
ยัง
ผ้าปูปูซ้อนๆทับๆกันเอา
นกต้องไป
นอนเตียงคนละเตียง ยังแชร์พัดลมกันได้เลย หันหัวชนกัน
ดึกดึกมันหนาว
ไม่ป้ายนะเกีย
จ้ะ
กุญแจค่ะ ห้องยี่สิบสอง ยี่สิบสองกลับแล้วแต่ไม่
อืมอะไรเนี่ย
กว่า
โหนั่นดูดน้ำหอม อืมของแรงของแรงเจ๊ของแรง
ยี่สามยี่สี่ ยี่สิบสามไม่ได้เข้าไปดูห้องเลยอ่ะมันมีแขก
เพราะว่าแกทำได้เพราะว่าอีเจี๊ยบมันฮีโร่
อือหือ
แต่แกขวางไม่ได้ อีนกทำอะไรไม่ได้
อ๋อมีฟองด้วยเหรออย่างนี้ก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะ
เข้าล็อกน้ำเข้าอะไรอะที่ว่าหายไป
อย่างนี้ถ้ามีฟองอ่ะมันก็ต้องเดินอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ไอ้นก
ผมตะกี้
อีล็อกกุญแจแม่บ้านอยู่ใครวะ
ยังไม่ได้ไป
ไม่ใครอ่ะ
ยังไม่ได้ไป
เจ็ดสิคะเอ้ยสิบเอ็ดสิ
แก
อุ้ย อ๋อ
จะเอาอะไรกลับเลเวลหนึ่ง
กูว่าผ่านไปได้แน่เลย อ๋อฟองสบู่ไม่ออก
จริงๆของเอาไว้ในล็อกเกอร์เนาะล็อก staff ก็ได้นะแล้วตัวนี่คือ <laughs> ยายเอาทุกวัน
สงสัยนกจะเลยนกขอโทษนะขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ
บอกเขาจะด่าอีเจี๊ยบไม่ใช่ที่ด่า
เพราะว่าล็อกเกอร์เขาจะได้
อีเจี๊ยบมันโดนฟ้องอยู่ มันต้องตายอีกตานึงถึงจะดักได้
เก็บอะ
อีนี่แก
นางไม่มีนางไม่มีนั่นนี่หว่านางฟ้านี่
ที่บอกเขาไว้แล้วแบบ
ไม่กระโดดจะผลัก
เวลานอนก็ไปนอนห้องที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องย้ายของ
ไว้กันก่อน
อืม
แต่ก็แพ้แพ้
สวัสดีแบมแบม
มัน
ติ
เรื่องเลยวะบอกไหม บางอวยอินเสก
อุ้ย
เกลียด
เออขอโทษนะอ้วนลืมใช้ skill เลย จะเอาลายล่างค่ะมีคนจะเอาลายล่างค่ะ
ย้ายฝั่งไงสามอะ
ขอบคุณนก
เฮีย
กุญแจห้องแม่บ้านมันออนกัน
เอ้าตายเลยเหรอ
สามละ
อ๋อคำสาปไม่ไม่
เย็น
อีนี่ชนะคนอื่นไปฆ่าบ้าน
อุ้ยทัวร์
ไม่ได้กันก่อน
เขาบอก
ตาฉันแล้ว
มันช่วยกินหน่อยสิ
อะไรของเธอ
ผมเนี่ย
เรื่องของ
ไม่ยอมถ่าย
อือหือ
กินขนมมาสิ
โอ้ยดอกให้มะนาวเริ่มเป็นเริ่มเลย
เก้า
อืม
ให้มันกินได้ไม่มีสาระ
อะไรดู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 หวาน
บอกเขาไม่เค็ม โอ้ยไส้กรอกร้านแรกเซเว่น
คนไทยหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
คนไทยหรือเปล่า
คนไทย
ทำไมไม่ช่วยกัน
เออไม่ช่วยกันทำไมอยู่ฝั่งเดียวกัน
เออ
อะไรหรออ่าตาต่อไปตาต่อไป
คนไทยหรือเปล่า ขนาดกูแค่เลเวลหนึ่งก็ยังเอากูเลยเหี้ย
เมื่อกี้กูไม่รู้แม่
ต้องทำไมกูเดินหนี
ไม่รู้เลยตั้งใจวางค่ะ
อ้าวเห็นไหม
ไม่รู้ถามอะไรบ้างรู้ไหม
ไปไปต่อเลย
มึงถ่ายมั้ง มึงถ่ายถ่ายไม่ค่อยไอ้ถ่ายไม่ค่อยเปิด ซี พี ยู เลย
เออ ต้องยกเลิกเลยดีกว่า
อุ๊ย แกจะลงเจ็ดทำไมล่ะอีนี่
ไม่เห็นมีใครเปิดเลยเปิด
ไม่มีใครเปิดปกติกูต้องเปิดทำไมเหรอ
จะลงเจ็ดบวกว่าไหมคะ
มามามาเล่นอีกเกมหนึ่งเกมหนึ่ง
ยินดีต้อนรับค่ะ